แบบฝึกหัด หกจุดห้า หน้า แปด นะคะ ข้อที่หนึ่ง เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง ข้อที่หนึ่งนะคะ สาม เท่ากับเศษส่วนใดนะคะ ตัวส่วนเป็นเลขสอง เลขสามนะคะ ถ้าเราจะเขียนในรูปของเศษส่วน ก็จะได้เท่ากับเศษสองส่วนสอง บวกเศษสองส่วนสอง บวกเศษสองส่วนสองนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีเลขสอง สามตัว เขียนในรูปการคูณได้เป็นสามคูณสอง ตัวส่วนเป็นสองนะคะ ดังนั้นเราจะเติมเลขสองลงในช่องว่าง สามคูณสองได้หก ดังนั้นนะคะ สามก็จะเท่ากับเศษหกส่วนสอง สังเกตนะคะว่าเราจะคูณด้วยเศษส่วนที่ตัวส่วนและตัวเศษเท่ากันนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ห้าเท่ากับห้าคูณจำนวนใดส่วนด้วยสี่ เราก็จะคูณด้วยสี่นะคะ ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบ ตัวส่วนเป็นสี่เท่าเดิม ดังนั้นห้าเท่ากับเศษยี่สิบส่วนสี่ ข้อที่สามนะคะ เจ็ด เท่ากับจำนวนใดคูณเจ็ดส่วนด้วยเจ็ด สังเกตนะคะว่าคูณด้วยเศษส่วนที่ตัวเศษและตัวส่วนเท่ากัน ดังนั้นในช่องว่างนะคะ เราก็จะเติมเลขเจ็ด เจ็ดคูณเจ็ดได้สี่สิบเก้า ตัวส่วนเป็นเลขเจ็ดเท่าเดิมนะคะ ก็จะได้เป็นเจ็ดเท่ากับเศษสี่สิบเก้าส่วนเจ็ด ต่อไปข้อสี่นะคะ เก้าเท่ากับ เก้าคูณแปดส่วนแปด เท่ากับ เก้าคูณแปดได้เจ็ดสิบสอง ตัวส่วนเป็นแปดเท่าเดิม ต่อไปข้อสอง เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง ข้อหนึ่ง สี่เท่ากับจำนวนใดส่วนหกนะคะ นำสี่คูณหกได้ยี่สิบสี่ นำมาเติมในช่องว่าง ก็จะได้เป็นสี่เท่ากับเศษยี่สิบสี่ส่วนหก ข้อที่สองนะคะ สิบ เท่ากับเศษหกสิบส่วนจำนวนใด นักเรียนพิจารณาเป็น หกสิบ หารด้วยจำนวนใดเท่ากับ สิบ หกสิบ หารด้วย หก เท่ากับ สิบ นะคะ ดังนั้น สิบ เท่ากับเศษ หกสิบ ส่วน หก ห้า เท่ากับเศษ สี่สิบห้า ส่วนด้วยจำนวนใด เราพิจารณาเป็น สี่สิบห้า หารด้วยจำนวนใดเท่ากับ ห้า นะคะ หรือ ห้า คูณอะไรได้ สี่สิบห้า ห้า คูณ เก้า ได้ สี่สิบห้า ดังนั้น ห้า เท่ากับเศษ สี่สิบห้า ส่วน เก้า ข้อสี่นะคะ แปด เท่ากับจำนวนใดส่วนด้วย สิบสอง นำ แปด คูณ สิบสอง เป็น เก้าสิบหก ดังนั้นนะคะก็จะได้เป็น แปด เท่ากับเศษ เก้าสิบหก ส่วน สิบสอง ต่อไปข้อที่สามนะคะ เขียนเศษส่วนที่เท่ากับจำนวนนับ ข้อละสามจำนวน ในข้อนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนเศษส่วน ที่ตัวเศษและตัวส่วนมีความสัมพันธ์กันคือ ตัวเศษหารด้วยตัวส่วนได้เท่ากับสามนะคะ ตัวอย่างเช่น เศษหกส่วนสอง หกหารด้วยสองเท่ากับสามหรือ เศษเก้าส่วนสาม เก้าหารด้วยสามเท่ากับสาม หรือเศษสิบสองส่วนสี่ สิบสองหารสี่ได้เท่ากับสามนะคะ ข้อที่สองค่ะ จำนวนนับที่ให้มาคือหกนะคะ เราจะต้องหาเศษส่วนที่ตัวเศษหารด้วยตัวส่วนแล้วได้หกนะคะ ตัวอย่างเช่น เศษสิบสองส่วนสอง สิบสองหารสองเท่ากับหก หรือ เศษสิบแปดส่วนสาม สิบแปดหารสามเท่ากับหก ต่อไปนะคะ เศษยี่สิบสี่ส่วนสี่ ยี่สิบสี่หารสี่ได้เท่ากับหก ต่อไปข้อที่สามนะคะ ให้สิบเอ็ดมานะคะ เราก็จะเขียนเศษส่วนที่ตัวเศษหารด้วยตัวส่วน แล้วได้เท่ากับสิบเอ็ด ตัวอย่างเช่น เศษยี่สิบสองส่วนสอง ยี่สิบสองหารสองได้สิบเอ็ดนะคะ หรือเศษสามสิบสามส่วนสาม สามสิบสามหารสามก็ได้สิบเอ็ดนะคะ และเศษสี่สิบสี่ส่วนสี่ สี่สิบสี่หารสี่ได้เท่ากับสิบเอ็ด ข้อที่สี่นะคะ ให้เลขเจ็ดมานะคะ เราก็จะเขียนเศษส่วนที่ตัวเศษหารด้วยตัวส่วนแล้วเท่ากับ เจ็ด ตัวอย่างเช่น เศษ สิบสี่ ส่วน สอง สิบสี่ หาร สอง เหลือ เจ็ด นะคะ ต่อไปนะคะ เศษ ยี่สิบเอ็ด ส่วน สาม ยี่สิบเอ็ด หาร สาม ได้ เจ็ด ต่อไปนะคะ เศษ ยี่สิบแปด ส่วน สี่ ยี่สิบแปด หาร สี่ ได้ เจ็ด นะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ เขียนจำนวนนับที่เท่ากับเศษส่วน ข้อหนึ่ง ให้เศษส่วนมาคือเศษ สามสิบหก ส่วน สี่ นำตัวเศษนะคะ หารด้วยตัวส่วน สามสิบหก หาร สี่ หรือนักเรียนพิจารณาเป็น สี่ คูณกับจำนวนใดเท่ากับ สามสิบหก นะคะ ก็จะได้เป็น สี่ คูณ เก้า ได้ สามสิบหก ดังนั้นเศษ สามสิบหก ส่วน สี่ เท่ากับ เก้า ข้อที่สองนะคะ เศษ ยี่สิบเอ็ด ส่วน เจ็ด พิจารณาเป็น เจ็ด คูณกับจำนวนใดเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เจ็ด คูณ สาม ได้ ยี่สิบเอ็ด ดังนั้นเศษ ยี่สิบเอ็ด ส่วน เจ็ด เท่ากับ สาม ต่อไปข้อที่สาม เศษ หนึ่งร้อยสิบ ส่วน สิบ นะคะ สิบ คูณจำนวนใดได้ หนึ่งร้อยสิบ สิบ คูณ สิบเอ็ด ได้ หนึ่งร้อยสิบ ข้อที่สี่นะคะ เศษ ยี่สิบสาม ส่วน ยี่สิบสาม นักเรียนจะเห็นว่าตัวเศษและตัวส่วนมีค่าเท่ากัน ดังนั้นนะคะ ก็จะเท่ากับจำนวนนับ ซึ่งก็คือ หนึ่ง นะคะ ข้อที่ห้าค่ะ เศษ แปดสิบเอ็ด ส่วน เก้า พิจารณาเป็น เก้า คูณจำนวนใดเท่ากับ แปดสิบเอ็ด เก้า คูณ เก้า ได้ แปดสิบเอ็ด ดังนั้นเศษ แปดสิบเอ็ด ส่วน เก้า เท่ากับ เก้า ข้อที่หกค่ะ เศษ ยี่สิบสี่ ส่วน สอง พิจารณาเป็น สอง คูณจำนวนใดได้ ยี่สิบสี่ สอง คูณ สิบสอง ได้ ยี่สิบสี่ ดังนั้นเศษ ยี่สิบสี่ ส่วน สอง เท่ากับ สิบสอง นะคะ